ใหม่ Your Skinning Cream เคลียร์ผิวสิวหายสูตรอ่อนโยนสำหรับคนผิวแพ้ง่าย จากสารสกัดเข้มข้นพิเศษ เปลือกมังคุด อัลฟาอาบูติน ผงไข่มุก วิตามิน E วิตามิน B3 B5 หน้าหมองคล้ำ สิวฝ้ากระจุดด่างดำ เห็นผลได้ในกระปุกเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีรักษาฝ้ากันนะคะ ฝ้าเนี่ยเป็นปัญหาสุดกลุ้มของผิวพรรณที่เรียกได้ว่าเป็นญาติสนิทกับรอยกระนะคะ เพราะว่ากระบวนการเกิดนั้นคล้ายคลึงกันมาก แต่ฝ้าจะมีบริเวณที่กว้างกว่าและมองเห็นได้ชัดกว่านะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกส่วนของใบหน้าเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ มักจะมีฝ้าบริเวณที่โหนกแก้ม โดยตัวเลขเฉลี่ยของคนที่เป็นฝ้าส่วนใหญ่จะเริ่มจากวัย 30 ปีขึ้นไปค่ะ สาเหตุการเกิดฝ้าเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เม็ดสีผิวหรือเม็ดสีเมลานินนะคะทำงานมากเกินไป จึงทำให้สีผิวไม่สม่ำเสมอ เนื่องมาจากเจ้าเม็ดสีเมลานินเนี่ยนะคะ มีหน้าที่ที่จะต้องกรองรังสี UV เมื่อผิวเนี่ยได้รับแสงแดดมากเกินไปนะคะ เมลานินก็จะถูกผลิตออกมามากขึ้นตามไปด้วย โดยรังสีที่มีผลต่อการเกิดฝ้าก็คือรังสี UVA นะคะ ซึ่งรังสี UVA เนี่ยจะมีช่วงคลื่นที่ยาวกว่ารังสี UVB นะคะ จึงสามารถทำลายผิวได้ลึก จึงไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเมื่อตากแดดนานๆเนี่ยแล้วผิวถึงคล้ำเสียได้ และนอกจากแสงแดดแล้วนะคะ เรื่องของการใช้เครื่องสำอางบางชนิดนะคะ การทานยาบางชนิดด้วย เช่น ยาคุมกำเนิด รวมไปถึงฮอร์โมนและกรรมพันธุ์ ก็จะเป็นสาเหตุนะคะหลัก แล้วถ้าเกิดฝ้ามาจากกรรมพันธุ์เนี่ย โอกาสฝ้าจะกลับมาเกิดซ้ำนะคะ ก็จะมีสูงมาก และปริมาณอาจเท่าเดิมหรือลดลงกว่าเดิมเล็กน้อย จึงไม่คุ้มค่ากับการทุ่มเทเงินรักษาเท่าไหร่ค่ะ ประเภทของฝ้านะคะ ฝ้าจะมีแบบตื้น จะอยู่ในระดับผิวหนังกำพร้า ผิวหนังชั้นนอกค่ะ ฝ้าชนิดนี้นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลขอบชัด เกิดขึ้นได้ง่ายและสามารถรักษาได้หายได้นะคะ โดยใช้เวลาไม่นานค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นฝ้าแบบลึก ฝ้าแบบลึกเนี่ยจะอยู่ในระดับที่ลึกกว่าผิวหนังกำพร้านะคะ ความลึกของมันเนี่ยจะทำให้เกิดการแสดงสีออกมาเป็นสีน้ำตาลอมฟ้า หรือสีน้ำตาลอมม่วง เป็นฝ้าที่รักษาได้ยากมากค่ะ การทายานะคะมักให้ผลเพียงแค่ทำให้ดูจางลงเท่านั้น ส่วนเรื่องการป้องกันนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด คุณควรเริ่มต้นจากการหลีกเลี่ยงแสงแดด ถ้าหากต้องเผชิญแสงแดดก็ควรแต่งกายแบบไม่เผยผิวพร้อมกับทาครีมกันแดด เพื่อป้องกันผิวจากรังสี UV ค่ะ โดยเลือกใช้ครีมกันแดดที่มีค่า SPF 30 ขึ้นไปนะคะ และต้องเป็นแบบ PA บวกๆด้วย ถึงจะช่วยปกป้องผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าต้องอยู่ภายใต้แสงแดดตลอดทั้งวัน คุณอาจจะเลือกใช้ครีมกันแดดที่มีค่า SPF สูงมากกว่านี้ แต่ให้หมั่นทาครีมกันแดดบ่อยๆ อย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าครีมกันแดดยังมีประสิทธิภาพดี เพียงพอต่อการป้องกันแสงแดด ส่วนไอร้อนจากเตา หรือว่ารังสีจากหน้าคอมนะคะ ก็เป็นเหตุทำให้เกิดฝ้าได้เช่นกัน ดังนั้นเลี่ยงได้ควรเลี่ยงเลย นอกจากนี้คุณควรสังเกตตัวเองด้วยว่าเรารับประทานยาอะไรที่เสี่ยงต่อการเกิดฝ้าหรือเปล่า เช่น ยาคุมกำเนิด ใช้เครื่องสำอางอะไรแล้วแพ้จนเป็นรอยคล้ายฝ้าหรือไม่ ส่วนมากแล้วนะคะจะเป็นเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของน้ำหอม จะเป็นตัวการทำให้เกิดฝ้าลึกค่ะ รวมไปถึงครีมทาผิวประเภทไวท์เทนนิ่งบางตัวนะคะ ที่ผสมสารอันตรายอย่างไฮโดรควิโนนนะคะ เป็นต้นค่ะ 2 นะคะ ดูแลตัวเองจากภายในค่ะ นอกจากการทายาทำทรีทเมนต์แล้วรวมไปถึงการรักษาด้วยวิธีต่างๆนะคะ ในระหว่างการรักษาเราสามารถดูแลตัวเองภายในได้โดยการรับประทานอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของวิตามิน A วิตามิน C และวิตามิน E ที่เป็นตัวช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรงมากขึ้น เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ฝ้าขยายตัวใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ 3 นะคะ เลือกใช้ครีมบำรุง ครีมรักษาฝ้าค่ะ การเลือกครีมบำรุงผิวที่มีส่วนผสมของ AHA วิตามินซี อาร์บูติน กรดโคจิกนะคะ รวมไปถึงครีมทาฝ้า ครีมแก้ฝ้า หรือครีมรักษาฝ้าต่างๆนะคะ ก็จะสามารถทำให้ฝ้าจางลง และทำให้หน้าดูกระจ่างใสขึ้นได้ค่ะ เพียงแต่ต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยเท่านั้นเอง 4. สูตรหัวไชเท้า สูตรรักษาฝ้าด้วยหัวไชเท้า คุณสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่นำหัวไชเท้าบดหยาบๆ มาพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาที แล้วแต่สภาพหน้าของแต่ละคนว่ารับได้แค่ไหน ส่วนคนที่มีผิวแพ้ง่ายไม่ควรใช้สูตรนี้ค่ะ แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น ให้คุณนะคะทำเป็นประจำสัปดาห์ละ 3-4 ครั้งค่ะ หรือวันเว้นวันก็จะช่วยลดฝ้าทำให้ฝ้านะคะดูจางลงได้มากเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากจะช่วยลดฝ้าได้แล้ว หัวไชเท้านะคะก็ยังมีสรรพคุณ ช่วยลดริ้วรอยต่างๆได้ด้วย และทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นได้อีกด้วยค่ะ แต่หลังจากล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นแล้วก็ให้กระชับรูขุมขนด้วยโทนเนอร์นะคะ หรือน้ำเย็นเพื่อป้องกันไม่ให้รูขุมขนกว้างด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ 5 สูตรว่านหางจระเข้วิธีรักษาฝ้าแบบธรรมชาติให้คุณใช้ว่านหางจระเข้1ใบใหญ่นะคะ เลือกใบล่างๆแบบที่แก่แล้วนำไปแช่น้ำประมาณ 10 นาที จากนั้นก็ปอกเปลือกออกและล้างให้สะอาดนะคะนำไปปั่นหรือบดก็ได้ตามถนัดแล้วจึงนำมาพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ โดยสูตรนี้หากทำเป็นประจำสัปดาห์ละ 2 ครั้งนะคะ ก็จะช่วยให้ฝ้าหายได้ไวยิ่งขึ้นค่ะ 6 ค่ะ สูตรมะขามเปียกอีกหนึ่งวิธีรักษาฝ้าด้วยสมุนไพร ให้คุณนำเนื้อมะขามเปียกเนี่ยมาพอกหรือทาบางๆ บริเวณผิวที่เป็นรอยฝ้าทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออก วิธีนี้นะคะก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าของเรานะคะทำให้รอยฝ้าดูจางลงและยังช่วยลดรอยด่างดำได้อีกด้วย แต่ถ้าที่บ้านคุณนะคะไม่มีมะขามเปียก ก็อาจเลือกใช้เป็นน้ำมะนาวหรือน้ำมะกรูดแทนก็ได้ค่ะ สูตรที่ 7 นะคะ สูตรใบบัวบก สมุนไพรรักษาฝ้าอีกสูตรหนึ่งนะคะ ซึ่งจากการวิจัยพบว่าในใบบัวบกเนี่ยมีสรรพคุณในการช่วยรักษาอาการของโรคผิวหนังได้ โดยเฉพาะฝ้ากระและสิวนะคะ วิธีใช้ก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่นำมาปั่นแล้วใช้น้ำใบบัวบกมาเช็ดหน้าแทนการใช้โทนเนอร์นะคะ ก่อนนอนทุกวัน เพียงเท่านี้รอยฝ้าต่างๆ ก็จะค่อยๆจางลง เหลือไว้แต่ใบหน้าอันขาวเนียนสดใสค่ะ 8 นะคะ สูตรไข่ขาว ไข่ขาวเนี่ยเพียงแค่นำไข่ขาวบริเวณรอบๆไข่ของไข่แดงนะคะ โดยเฉพาะไข่ขาวเนี่ยมาทาบางๆให้ทั่วบริเวณที่เป็นฝ้านะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ไข่ขาวจะช่วยดูดซับรอยฝ้าและสิ่งสกปรกนะคะ ให้หมดไปจากใบหน้าของคุณได้ค่ะ สูตรที่ 9 นะคะ สูตรน้ำแอปเปิลไซเดอร์ค่ะ ใครจะรู้นะคะว่าน้ำส้มสายชูจากผลแอปเปิลเนี่ยจะมีประโยชน์ในด้านการช่วยดูแลผิวพรรณได้ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ เนื่องจากในน้ำส้มสายชูนั้นนะคะ มีฤทธิ์กรดจึงช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใสและเนียนนุ่มขึ้นได้ เพียงแค่คุณนำมาผสมกับน้ำเปล่าเล็กน้อย แล้วใช้สำลีชุบและเช็ดให้ทั่วใบหน้ารอจนแห้งแล้วจึงล้างออกค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีรักษาฝ้าแบบธรรมชาติที่สุดนะคะ แล้วก็การป้องกันไม่ให้เกิดการเกิดฝ้าด้วยค่ะ ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ